หม่อมจกมกเผยหน้าใหม่5เดือนแทบไม่เชื่อสายตาก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวรายการชิงร้อยชิงล้านของช่อง Workpoint กำลังจะปิดตำนานหลังออกอากาศมานานกว่า31ปีสุดท้ายได้รับการยืนยันแล้วว่ายังไม่มีการยุติรายการแต่อย่างใดแต่จะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบรายการใหม่โดยเสริมทัพนักแสดงเพิ่มคือบอลเชนิญยิ้มและแจ๊ชชวนชื่นเข้ามากับ3ชาแต่ที่ขาดไปคือหม่อมจกมก ที่ไม่ได้มาร่วมรายการแล้วทําให้หลายคนสงสัยว่าเพราะเหตุใดดานเทงก็ได้ออกมาชี้แจงเรื่องราวดังกล่าวพร้อมยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันอย่างแน่นอนโดยเผยว่าเขาไม่ไหวตอนเล่นเกมเฉยเพราะเกมบางเกมมันค่อนข้างหนักอีกอย่างมีงานไปค่ายยุ่งเข้าเรคคอร์ดเลยไม่มีเวลาพี่หม่ำไม่ไหวมาตั้งนานแล้วแต่แกก็พยายามดึงๆเราก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นไม่ต้องเล่นเกมสิแกก็บอกว่ามันก็ไม่สมบูรณ ลาออกเพราะเขาไม่ไหวเรารักกันเป็นพี่น้องดูแลกันไม่ใช่เฉพาะ3คนแต่ดูแลยันครอบครัวเราด้วยและก่อนหน้านี้หม่อมจกมกตัดสินใจทำหน้าครั้งแรกในชีวิตในวัย57ปีทำให้ไม่ได้ทำให้เพื่อหล่อขึ้นผ่านไป5เดือนซึ่งก็เห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างมากเพราะหม่อมตาหวานขึ้นด้านแฟนๆต่างบอกว่าตาหวานมากอีกทั้งยังมีบางคนบอกว่าบางมุมมองแล้วแอบคล้ายแววจกมกน้องสาวของหม่อมอีกด้วย และในวันที่2มกราคม2566หม่ำได้เผยเรื่องราวผ่านรายการที่ด้เล่าถึงความสัมพันธ์ของหม่ำและแววจกมกพี่น้องไม่ลงรอยกันจวบจนวันสุดท้ายตอนที่กำลังมีเอ็มบุษราคาหม่ำเคยขอแวว20บาทแต่แววก,กลับบอกว่าไปหางานทำสิทำหม่ำน้ำตาร่วงและตั้งแต่นั้นมาหม่ำไม่เคยขอแววอีกเลยจนกระทั่งถึงวันที่แววจากไปย้อนคิดถึงเรื่องที่ว่าย้อนคิดที่บอกที่เตือน ย้อนคิดถึงเรื่องที่แวลมาขออยู่ด้วยหม่อมยอมรับว่าแวลมีออกนอกลูกนอกทางแต่สุดท้ายเขาก็คือน้องสุดท้ายก็ตัดกันไม่ได้เลือดต้องข้นกว่าน้ำ